สวัสดีค่ะ
Mm,
พาเข้าป่า ไม่หยุดไม่ได้พักเลยพาเข้าป่าอีกแล้วนะคะเพื่อนๆดูอุปกรณ์ จะไปตกปลาด้วย
อ่ะมาถึงป่าแล้วนะคะ ป่าใหม่ป่าใหม่ ป่าใกล้ๆจากของที่เก็บวันนั้นแหละ แต่มันติดกันเนาะก็เลยมาลองดูนะคะ ดูมันฝนตกนะคะ แล้วมันหลุด หลุดเลยนะคะเพื่อนๆมันหยุดนะคะ วันนี้ก็ไม่ได้หยุด มิกะชวนเข้าป่า อยากเก็บ อยากเก็บเห็ด ยิ่งกว่าเราอีก <laughs> มันหยุดไม่ได้หยุดเลย เห็นไหม เนี่ย <coughs> คนละครูนะคะวันนี้ คนละครูคนละครูมิกะนู่นไปฝั่งโน้น ไอในโทรศัพท์ใหม่นะคะ โทรศัพท์ ไม่ใช่ iPhone อะ อีกเครื่องหนึ่งนะคะ ไม่รู้ว่ามันจะชัดไหม เพราะว่าไม่เอาโทรศัพท์มาสองอัน iPhone กับไอเนี่ย บานเต็มเลย เหมือนดอกไม้เลยเนาะ คล้ายๆดอกไม้เลย รอบก่อนเอาไป ขายให้เพื่อนหมด เพื่อนซื้อ ดูอันนี้เต็มนะคะ แต่ หญ้ามันบัง หญ้าบัง ไม่รู้เห็นไหม อาทิตย์นี้ไม่มีเรียน ก็เลย เมื่อวานวันพุธไม่มีเรียน ครูไป ล่มอ่ะ ครูไปเกษาลม เอ้ยเขาเรียกอะไรนะล่มอ่ะ มันหยุดนะคะ เก็บง่ายนะ ขายาวๆ นี่ นี่ เจอดงเห็ด อีกแล้วนะคะเพื่อนๆ ป่าใหม่ ป่าใหม่ เมื่อกี้ก็มีเห็น อ่าอะไรนะ ถุงถุงมือนะ มันจะมีคนมาเก็บเหมือนเรานั่นแหละ ไม่ค่อยมาตัดขาที่หลัง เก็บเก็บก่อน กล้องสั่นขออภัยนะคะเพื่อนๆมิวเอาขาขาค่ะเอาขาตั้งกล้องอันใหม่มาแล้วก็โทรศัพท์ใหม่อ่ะ จะบอกว่ามิกะเก็บเห็ดสวยนะคะ สวยกว่าเรา <laughs> เขาเป็นคนที่เก็บใจเย็นหมิวว่า ไม่ใจเย็นอ่ะ <laughs> เก็บ เห็นไหม นี่เก็บเมื่อกี้นะคะ แล้วก็มีอีกฝั่งหนึ่งด้วยมิวก็จะมาตัดขานะคะเพื่อนๆ ตัดขา <laughs> นี่ใส่พริก You take the สวยๆเหรอ
Mm.
ฮะ
Niin, yrittää tehdä siistiä jo suoraan heti ämpäriin.
เอ๊ะ sinä ota vain สวยเห็ด
Jaa.
Vai?
วโรจะมาด้วยนะ วิน วิน เสียนี่ เยอะมากเลยนะคะ แต่ เอ่อ ป่ามันขึ้นเนี่ยแบบนี้แล้วมันเก็บยากนะคะ ถ้ามันเป็นมอสหมดเลยอะไรเงี้ย มันจะเก็บสนุก ตัดออกชุบชุบชุบอะไรเงี้ยนะ กรรไกรตัดมันก็ดีนะ ชุบชับชุบชับ <laughs> ดอกใหญ่ๆ ดอกใหญ่ๆ เก็บเห็ดเสร็จนะคะมิวก็ พี่กะจะพาไปเก็บ เอ้ยไปตกปลา ชวน เพราะว่าทางผ่านกลับบ้านนะมันมี มันมีที่ตก ตกปลา เขาอยากไป ได้ครึ่งครุแล้วนะเพื่อนๆ ชึบชับ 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 ชึบชิบ ชึบชิบ มาเด้อ มาช่วยเก็บเห็ด มาเด้อ มาช่วยเก็บเห็ด นี่ ตัดแล้วก็ใส่ ใส่ถังเลยมันหยุดไม่ได้หยุด มาเก็บเห็ด สนุกอีกแบบ เนี่ยมันอยู่ข้างในเนี่ยนะคะ มันก็ไม่เอาหรอก มันเยอะเลือกได้นะคะ สวยเลือกได้ เดี๋ยวไปเจอเป็นกลุ่มก่อน จะไลฟ์สดแฟนเพจ ได้เยอะบอฝรั่ง
ไม่เยอะเยอะ
ไหน
โอ้väärä siihen tuli.
<laughs> เกือบเต็มถัง
เต็มแทง
ฮะ
เต็มแทงไว้
<laughs> เต็มถัง
ทัน
แต่มาถัง
ทัน
อืมถัง
ทัน
อืม
เต็มถัง
เต็มถังปัวลีปัวลีถังแล้ว เดี๋ยวเต็มเสียออนเต้านะ
ครึ่ง ครึ่งถัง
อืม ครึ่งถังแล้ว สนุก
อืมสนุก
ฮะ
Lämmin.
มิกะบอกว่าร้อนค่ะ ไม่ตัดเอาแต่ดอกใหญ่ๆนะคะ แบบดอกสวยๆอะ เพราะมันเยอะเกินมันเราเลือกได้ แล้วอันเล็กๆเนี้ยเดี๋ยวมารอบหน้ามันก็จะโต ฝนตกอะไรเงี้ยนะคะ มันก็จะโตขึ้น ขึ้นมาอีก มันสามารถโตมาได้เรื่อยๆนะคะ เดินไปเดินมาเจอเห็ดเหลือง <laughs> เห็ดเหลือง เห็ดเหลืองนี่ นี่นะคะ สวยเลยนี่ สวยสวย ไม่คิดว่าจะเจอ พี่กะก็เจอประมาณห้าดอก ไม่ว่าจะย้ายป่าแล้วนะคะ เดินออกมาแล้ว ติดถนน อันนี้เละแล้ว มันม้วนอะนี่นะคะเพื่อนๆ ได้ครึ่งถัง มิกะก็น่าจะได้ครึ่งถัง คนละครึ่งถังแล้วเราจะย้ายป่าละ เดินหากันเจอแล้วนะคะ เมื่อกี้ตะโกน ตะโกนหากันจนทั่วป่า กลัว นี่แบบนี้สวย ถ้าแบบแห้งๆจะเก็บสนุกนะ มันจะได้ยินเสียงกรึดกรึดกรึดอะไรเงี้ย อันนี้ฝนมันตกไง ก็เลยไม่ได้ยินเสียง ตะโกนหากันจนกับมิกะ ขายาวๆสวยๆ สีกล้องโทรศัพท์เนี่ยแปลกๆเนาะ มันไม่เหมือน iPhone อะ แต่มันก็ พอถ่ายได้อยู่ ลมเย็นสบายมากเลย เหมือน เหมือนช่วงเกี่ยวข้าวบ้านเราอะ ช่วงเนี้ย ช่วงนั้นเลย ปีหน้ามิวเรียนจบเดือนกันยานะคะ กันยาตุลาเนาะ น่าจะได้กลับไทย อยากไป อยากไปฉลองปีใหม่บ้านเราอะ ปีใหม่แล้วก็อยากไปเกี่ยวข้าว พามิกะไปลอง เกี่ยวข้าว ไปช่วงหน้าหน้านั้นอะหน้าเกี่ยวข้าวบ้านเรา อยากไปหาจับปงจับปลาอะไรเงี้ย เออ สนุก น่าสนุก มิกะอยาก อยากไปช่วงหน้าหน้าเกี่ยวข้าว หลายครั้งแล้วนะคะ <laughs> ไม่ได้ไปสักที ด้วยที่ว่า เราวันหยุดอะไรเงี้ย ได้ไม่ตรงกัน ถ้าหมิวไม่ได้เรียนหมิวก็น่าจะไปช่วง ช่วงไหนที่ตั๋วมันถูกอะ หน้าร้อน น่าจะเหมือนคล้ายๆปีที่แล้วอะไรเงี้ยเนาะ แต่เนี่ยเรียนไง ก็เลย เออ ไปช่วงนั้น Miksi sinä sanoo paljon? มิกาบอกว่าเธอมาฝั่งนี้เยอะๆ มิวเพิ่งเจออะคิดดู ได้เต็มครุก่อน จะย้ายป่า เกือบเต็มแล้ว ดอกใหญ่มากนี่นะคะดอกใหญ่มากเลย นี่ โห เนี่ย ขาโคตรยาว นี่ นี่มันตัดขา เดี๋ยวมันตัดขานี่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  นี่ นี่เป็นกระจุกเลย นี่ ขายาวมาก ขายาว ขายาวเต็มครุแล้วก็จะย้ายป่าเพราะว่าวันนี้จัดเต็ม เอาทั้งถุงเอาทั้งตะกร้ามาเลย เห็นไหมขายาว ขายาวมากเลย เหมือนเราตัดไปเงี้ยสมมติถ้าเราเอาไปให้เพื่อนหรือว่าไปขายเพื่อนเขาก็ไปตัด ตัดเพิ่มอีก ตัดทำความสะอาดอะไรเงี้ยนะคะ บางคนเขาก็ล้างล้าง ขายาว ไอเนี่ยเนาะ ไม่รู้ว่าโฟกัสไหม <laughs> ถ่ายไปกล้องใหม่ กล้องใหม่กล้องใหม่ <laughs> หญ้าขึ้นเต็มเลย ขึ้นความจริงคือ เราไม่ไหวบัง ไหมไทยเห็นมาฟินแลนด์นะมาเล่นคอนเสิร์ตที่ฟินแลนด์ ไม่รู้วันไหน ไม่เห็นไหมไทยลงรูปไง ก็เลยรู้ ไหมไทยอะ ไหมไทย แม่มิวนะคะตั้งแต่เลี้ยงหลานไม่ได้ไปดูลิเกเลย ปกติแกจะไปตลอดนะ ลิเกอะไปดูลิเกกับไอกิโน่อะ ไปดูดูตลอด ขึ้นโคนไม้ ขายาวมากเลย ดูแล เหมือนดอกไม้เลยเนาะ ไหนเอามาดูสิ แม่ละเกนฟู ดูมิกะเจอเห็ดเต็มเลยดูของหมิว
Sama.
คนละทาง ไม่เจอเหรอฝั่งนู้น
Siellä on aina välillä jossain on. Mutta ei niinku semmoisessa yhdessä paikassa ei paljon.
อ่ะ คันตะปูกหรือเปล่า ตดหรือเปล่าอยู่
Ei.
ดูเต็มถังแล้วไปเดิน
Meni autolle juomaan välillä.
ไม่ได้
ก็ต้อยเน่น
Niin mä en tiedä, siinä auton luota kun menee se tie, niin pitäisikö sitä kävellä vähän se.
เมส เอวอะไร เส้นเนี่ย
Metsää katsoa.
ไปแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ เจอกันใหม่ ได้คนละถังเกือบเต็ม ได้คนละถังเกือบเต็ม กะก็เก็บใหญ่เลย เหนื่อยแล้ว เหนื่อยแล้ว มีกะตัด ขาอย่างเมามัน เจอกันใหม่ วันหยุดกลับแล้วไม่ได้กลับ เจอเห็ดเหลือง อีกแล้วใหญ่มาก ดู เจอ ได้ป่าเห็ด เห็ดเหลืองอีกแล้วนะ โอ้โห บานมากมันโดนน้ำไง มันก็เลยเป็นแบบนี้นะคะ เห็ดเหลือง ได้ป่าใหม่แล้ว ป่าที่มีเห็ดเหลืองเยอะๆ ปีหน้าเดี๋ยวมาเจอกัน นี่นะคะ หมิวนะคะ เวลาหมิวตัดเห็ดเนาะ หมิวจะชิน ตัดไปด้านนอกเงี้ยใช่ไหมเนี่ย ด้านนอกแบบเนี้ย มันจะไม่คมนะ เพราะว่ามีดอ่ะ มันมา มัน มันต้องตัดเข้าหาตัวเองอ่ะ มีดเห็นไหม ฝั่งคม มันต้องตัดแบบเนี้ย คือเราไม่ถนัดเลยอ่ะ เวลาตัด เห็ดผึ้งเหมือนกัน ไม่ถนัด ต้องตัดเงี้ย เข้าหาตัวเราเราก็ไม่ถนัดเนาะ เราจะถนัด ไปแบบเนี้ย ไป ไม่ ไม่เข้าหาตัวนะคะ